มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยเด่นมาหมดนะครับ ฮานอยพิเศษเด่นมาทั้งคู่ครับจะแยกล่างกัน ก็งงใจเหมือนกันทำไมไม่เจาะ 4004 ฮานอยปกติเมื่อวานเจาะนะครับฮานอย VIP แตก 3 ตัวนะครับ เนาะก็ส่งท้ายกันครับก่อนจะหยุด 1 วันนะพรุ่งนี้หยุดพักผ่อนผมเองนะครับ เมื่อวานออก 76240 วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอยพิเศษคือ 6 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 6 ครับนะครับวิ่งบนรุ่นล่าง 6 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านใดจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ064676 นะครับ064676 20 24 27ครับ20 24 27นะครับ20 24 27วัดศูนย์เข้าไปต่อครับผม ก็ เส้น3ตัวก็สุดท้ายแล้วท่านครับจะเล่นตรงโต๊ดจะเล่นตรงโต๊ดหรือ3กับ6กับก็สุดแท้แล้วแต่กันครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ 17:30 น 30 นาทีมาลุ้นผลกันครับแล้วเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับผม